สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาจะพาปลูกต้นไม้เนาะ ต้นไม้ชนิดนี้ชื่อว่าต้นไม้ดอก Eranthis Eranthis เนาะ พูดหรือออกเสียงผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อนนะคะ ชื่อแปลจากภาษาอังกฤษนะคะ Eranthis Aconite ฤดูหนาวเป็นไม้ดอกชนิดหนึ่งในตระกูลบัตเตอร์คัพ มีถิ่นกำเนิดในป่าดิบขึ้นในฝรั่งเศสหรืออิตาลีและคาบสมุทรออลคาน และมีสัญชาติที่อื่นในยุโรป เป็นดอกไม้สีเหลืองนะคะ ดอกจะสวยนะคะ เวลาบานตอนนี้ซื้อมาสามกระถางค่ะ กระถางละสิบโคน สิบโคนก็ประมาณห้าสิบบาทเนาะ เดี๋ยวโมนาพาไปปลูกเลยค่ะ วันนี้ปลูกหลายชนิดเลย และอีกชนิดหนึ่งที่โมนาจะพาปลูกในวันนี้นะคะ ไม่ใช่ปลูกหรอก คือย้ายที่เขาเนาะ ก็คือต้นนี้คือเรียกว่าดอกไม้ Snowdrop นะคะ แปลจากภาษาอังกฤษเนาะ หรือ Snowdrop สามัญที่รู้จักกันดี และแพร่หลายมากที่สุดของ ยี่สิบ ชนิดในตระกูล เป็นชื่อภาษาอังกฤษแต่โมนาอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ไม่เก่งเนาะ เป็นหนึ่งในหลอดไฟแรกที่ออกดอกฤดูใบไม้ผลิและสามารถสร้างพรมสีขาวที่น่าประทับใจในพื้นที่ที่พวกมันมีถิ่นกำเนิดหรือได้รับการแปลงสัญชาติ พวกเขาไม่ควรสับสนกับเกล็ดหิมะในตระกูล มันจะมีสองชนิดนะคะ ระหว่าง Snowdrop ตัวนี้กับเกล็ดหิมะเนาะ มันจะมีสองชนิดที่แตกต่าง ที่คล้ายๆตระกูลคล้ายๆกันแต่รูปร่างของต้นจะไม่เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้พาย้ายต้นไม้กันเนาะ ต้นไม้พวกต้นไม้ต้นดอกไม้เนี้ยเขามาเกิดในสนามหญ้า โมนาเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร โมนาก็คิดว่าเป็นเมียฝรั่ง ก็ไม่ใช่ว่าจะเลิศหรูหรือว่าจะจะ คือความฝันของของของผู้หญิงเนาะ ถ้าว่าได้มาอยู่จุดนี้แล้วทุกคนก็ แล้วแต่คนจะพอใจหรือไม่พอใจในในจุดที่ที่ตัวเองได้รับเนาะตอนนี้โมนาคิด โมนาผ่านเรื่องหลายๆเรื่องมาแล้วเยอะแยะมากมาย วันนี้โมนาได้มาอยู่จุดนี้ โมนาคิดว่าโมนาโอเคจะประคองชีวิตคู่ที่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง กับจุดนี้ตรงนี้ไปให้ดีที่สุดค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงสายฝอนะคะที่กำลังหาคู่เนาะสำหรับโมนาเจอแฟนคนนี้ได้อย่างไรโมนาเจอในอินเทอร์เน็ตค่ะโมนาลงลงลงในอินเทอร์เน็ตหาคู่เนาะแล้วโมนาก็ได้ ดูใจ กันมาหกเดือนกว่าแล้วค่ะแล้วตอนนี้โมนาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านแฟนเนาะ วันนี้ก็แฟนก็ไปทำงานค่ะแฟนไปทำงานเนาะโมนาไม่สบายโมนาไปหาหมอโมนาก็เลยออกมายืดเส้นยืดสายข้างนอกบ้านค่ะ คือถ้านั่งอยู่ในบ้านบอกตรงๆก็ ก็คือก็อยู่ในบ้านก็ก็อยู่ได้แต่พอดีเห็นดอกไม้นี่มัน มันสวยดีโมนาอยากเก็บให้เรียบร้อยให้เขาไปอยู่ข้างๆรั้วค่ะอยู่ในสนามหญ้าดูละเกะละกะดีแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะว่ายังไงนะเจ้าของบ้านยังไม่เห็นแต่ถ้าคลิปวิดีโอนี้ออกไปแล้วสงสัยเจ้าของบ้านจะต้องบอกว่าเธอทำอะไรกับสวนของฉันเดี๋ยวเรามาคอยดูกันอีกทีนึงเนาะว่าเจ้าของบ้านเขาจะว่ายังไง ชีวิตที่เคยพลาดมาแล้วตั้งเป้าเอาไว้นะคะทุกคนคนไหนที่จะเดินสายฝอนะเป็นกำลังใจจริงๆเลยค่ะโมนาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาหาผู้ชายที่ คือหาผู้ชายที่ชอบเราจริงๆนะคะก็หายากอยู่เหมือนกันนะ งัดใหญ่เลย รากเขายาวมากเลยค่ะ ต้นอันนี้ ต้นดอกไม้อันเนี้ย เกล็ดหิมะ รากยาวค่ะ แล้วเวลาเราตักขึ้นมานี่ดินและหญ้าเขาจะขึ้นมาด้วย เราต้องกบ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 ดินอันเก่าเนาะ ฮ่า มีไส้เดือนด้วย ดูสิ ดูสิ มีไส้เดือน ดินเขาดีมากเลยค่ะ ดินที่นี่ดีมากเลยอะ ยังมีไส้เดือนอยู่เนาะ ถึงถ้ายังมีไส้เดือนแสดงว่าคุณภาพดินเขาดีมากเลยนะคะ ใต้ดินน่ะ เห็นไหมคะ รากเขายาวมากเลยค่ะ ต้นเขาลึกมากเลย โมนาถอน โมนาขุดขึ้นมา นี่ไง ตรงนี้ไงที่โมนาจะปลูกเนาะ ปลูกเป็นแนวเลยค่ะ ปลูกเป็นแนวให้มันเสมอกันเนาะ เดี๋ยวมาดูภาพต่อไปเลยค่ะ นี่ปลูกแล้ว ได้ ได้ ได้สวยแค่นี้แหละ สำหรับโมนาทำวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนานะคะเดี๋ยวโมนาจะพาชมชีวิตต่อไปนี้ ก็คงจะเรื่อยๆอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ มีที่ซุกหัวนอนแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้โมนาพาแซบบายโมนาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ